วันนี้ตั้งใจจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ แต่สภาพรถก็คือมอมมาก แต่ดีนะคะที่
แต่
WeCare ที่เรามาเนี่ยเขามีโปร 999 ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ได้แถมฟรีอีก เก้า รายการเนี่ยทุกคนมูลค่ารวมตั้ง
แล้ว
สามพันห้าร้อย แล้วนี่นะคะ พี่พนักงานเขาก็มาตรวจเช็คสภาพรถนะคะ ทุกคนแล้วพี่ๆพนักงานเนี่ยเขาบริการดีทุกคนเลยค่ะแล้วคือห้องรับรองที่นี่นะคะ
แล้ว แล้ว
ใหญ่แล้วก็สะอาดด้วย มีน้ำมีขนมให้ทานสามารถบริการตนเองได้เลยนะคะปาไปดูน้องเน่าของเรากันนี่นะคะที่พี่ๆเขากำลังทำอยู่ก็คือแถมฟรีเช็คสภาพรถ
แล้ว
สามสิบ รายการ เช็คทั้งแบตเตอรี่ แล้วก็เช็คผ้าเบรกให้พร้อมใช้งานนะคะ
นี่นะ
น้องเน่าของเราก็คือถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อย แล้วเขาก็ยังเติมลมยางแบบไฮโดรเจลเก้าเก้าเก้า
โปก
คือได้ขนาดนี้คือคุ้มเวอร์แล้วยังไม่หมดแค่นี้นะคะเขายังมีล้างรถให้แบบ
แล้ว
Premium ด้วยอ่ะโอ้โห
โอ้
น้องเน่าเราคือใหม่กิ้งแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ
แล้ว
ก็คือการทำความสะอาดห้องเครื่อง คือพี่ๆพนักงานที่เนี่ยเขาทำความสะอาดให้ทุกอณูจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวแล้วยังไม่หมดแค่นี้นะคะเขายังทำความสะอาดห้องโดยสารให้ด้วย แล้ววันนี้นะคะก็คือพ่นเคลือบสารป้องกันหนูแล้วก็แมลงโห
โอ้
และยังสตรีมช่องแอร์ให้อีก โปรโมชั่นดีๆ แล้วก็ของแถมเลิศๆแบบนี้มียาวจนถึงสิ้นปีเลยนะ ใครสนใจนะคะ สามารถไปที่สาขาบางนาหรือสาขานวมินทร์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าได้เลยแอดไลน์จองคิวได้เลยนะคะ
หรือ